สวัสดีครับ ลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง 5 นะครับ 0897806126 ตัวนี้เป็น B&W ครับ 601 สวยครับสภาพ ไม่มีตำหนิ 100% 601 ครับ Made in England
จันกลัวแมวไม่กล้าเข้า
Surround Center ครับ นี่ก็เป็น center JBL แล้วก็นี่ center ของพวกครับ นี่ก็จะเป็น A7 6
โอ้
6 Audio นะครับ อันนี้ Tannoy ครับ Tannoy ในงานยุโรปครับ ดอก 5 นิ้ว สวยครับ สภาพดีมากครับ Tannoy ครับ อันนี้เป็น B&W 685 ครับ ตัวนี้ตัวยอดนิยม 685 นี่ ดอก Kevlar นะครับ ดอก Kevlar tweeter สวยครับ อันนี้เป็น Infinity ครับ คราวนี้เป็น Bookshelf แล้วข้างล่างนี่ก็จะเป็น JBL นะครับ JBL E60 ตัวนี้เสียงดีมากครับ E60 นะครับ JBL เสียงดีมากครับ อันนี้ Infinity Tower ครับ อันนี้เป็นชุดได้นะครับ เป็นชุด 5.1 ได้ สวยครับตัวนี้ Infinity แล้วก็มี Jamo งานเดนมาร์กครับ แล้วก็มีซับวูเฟอร์ของ Yamaha ของ Velodyne แล้วก็อันนี้เป็น Yamaha นะครับ เป็นรุ่นตอง7ครับ ตัวนี้ตอง7ตัวนี้ตอง7ครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ สูงเมตรกว่า จะเป็นเซตใหญ่เลยครับนี่เซต surround ตัวนี้เป็น center พวกนี้ก็จะเป็น F ครับ KEF Q500 อันนี้ Q500 นะครับ Q500 อันนี้ Q200 อันนี้ Q300 อันนี้จะเป็นเซตเลยครับ อันนี้แยกได้ครับ แยกได้ สวยครับตัวนี้ สภาพสวย ตัวนี้ก็จะเป็น KEF เหมือนกัน ตัวนี้ดอก 8 นิ้วครับ ดอก 8 นิ้ว สวย ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ C40 เป็นงานอังกฤษนะครับ ตอนนี้ผลิตที่อังกฤษ พวกนี้ก็จะเป็น AVR Yamaha พวกนี้เป็น AVR Pioneer พวกนี้เป็น Receiver ครับ พวกนี้เป็น Subwoofer Subwoofer ของ Magnet ครับตัวใหญ่ อันนี้ของ JBL นี่ 12 นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็น AVR พวกนี้จะเป็น Onkyo Denon นะครับ พวกนี้งานคัดเกรดครับสวยสวยครับอันนี้คลิป ครับคลิปตัวนี้ก็เสียงดีมากครับ คลิปตัวนี้ สวย มี จาโบ อันนี้เป็น Yamaha NS 777นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ แล้วก็จะมีพวกเครื่องเสียงก็จะมีพวก Integrate นะฮะจะมี เน็ตตัวนี้เป็นตัว 325B นะฮะอันนี้เสียงดีครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว 372 ตัวใหญ่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ อันนี้ซับวูฟเฟอร์ของ Yamaha นะครับ อันนี้ที่มา B&W 685 นะครับตัวนี้ นี่ทันออยนี่ด้านหลัง ครับ แทนอยน่าฟังครับเสียงดี ดอกคล้ายๆโพเอกคล้ายๆโพเอกเสียง ใช้ได้เลยครับเสียงดีครับตัวนี้ B&W 685 นะครับ ดอกสวยครับเป็น Kevlar นะครับ อันนี้ พกกับ Power สวย อันนี้เป็น Bose 301 ครับ Bose 301 นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆครับถ้าของเข้ามา ติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ลำลูกกาคลองห้า 0897806126 ครับขอบคุณมากครับ